เปิดประสบการณ์กรรมตอนตาแหยม สองปีกว่าแล้วที่ตาแหยมนอนป่วยลุกไปไหนมาไหนไม่ได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนครั้งที่แกยังพอมีเรี่ยวแรงแกจะต้องออกไปส่องกบกับไอ้เอ เด็กหนุ่มที่มาเอาดีทางนี้อีกคนก่อนหน้านี้มันมีอาชีพจับตุ๊กแกขาย ตอนนั้นกระแสหนังผีตุ๊กแกผีกำลังดังมันก็เลยขยาดไม่อยากจับต่อ แล้วอีกอย่างคนรับซื้อชาวไต้หวันก็หายหน้าไปนานแล้วด้วยทำให้ตุ๊กแกที่มันจับขังไว้ต้องเอาไปปล่อยคืนสู่ป่า บ้านยายยวนก็เลยซวยไปเต็มๆเพราะอยู่ติดป่าตุ๊กแกเข้าไปอาศัยอยู่เต็มบ้านกลางคืนแทบจะไม่ได้หลับได้นอนเพราะกลัวมันจะลงมากัดเอา นอกจากตาแหยมจะมีอาชีพจับกบขายแล้วตัวแกเองยังมีอีกอาชีพหนึ่งคือจับงูเห่าตามคันนาซึ่งมันเป็นอาชีพที่ทำเงินได้มากกว่าจับกบขายหลายเท่านัก เพียงแต่ว่ามันอันตรายจะด้วยคราวซวยหรือประมาทหรือกรรมก็ไม่รู้ได้เมื่อแกพลาดถูกงูกัด เขาว่าพิษมันเข้าเส้นที่สันหลังจนเป็นอัมพาต ตัวแกเองไม่มีความรู้ด้านนี้รู้แต่ว่าแกรอดตายตอนนั้นดูแกจะไม่ยินดียินร้ายเท่าใดนัก การที่แกไปไหนมาไหนไม่ได้เปรียบไปแล้วดูจะทรมานเหมือนตายทั้งเป็นจะพูดแต่ละทีก็ลำบากเส้นประสาทที่ปากมันก็ยึดจนปากเบี้ยว ชาวบ้านต่างก็ว่าเป็นโรคกรรมเสียมากกว่า ส่วนไอ้เอ๋ก็ยังส่องกบอยู่เหมือนเดิมแต่ละคืนมันจับกบได้น้อยลงก็เลยต้องไปขุดหาตามคันนาแล้วมันก็ขุดมาเจองูเห่าตัวหนึ่งที่มันกำลังฟักไข่อยู่ แม่งูมันหวงไข่ของมันมากพอรู้ว่ามีคนขุดรังของมันมันก็เลื้อยออกมาทันทีจนวิ่งหน้าตั้งกลับบ้าน ระหว่างที่วิ่งนั้นเจ้าเอ๋ก็นึกไปถึงคำที่พ่อเคยสอนว่าถ้าโดนงูไล่ให้ถอดเสื้อผ้าทิ้ง งูมันก็จะเลิกตามคนไปกัดเสื้อผ้าแทน นั่นแหละไอเอ๋ถึงได้ถอดเสื้อผ้าขว้างทิ้งตามที่พ่อบอกมางูก็เลิกตามมันจริงด้วย และนับแต่นั้นมาไอเอ๋ก็เลิกอาชีพส่องกบขาย ขณะที่ตาแย้มแกนอนป่วยทำให้แกมีเวลาคิดถึงเรื่องบาปเรื่องบุญก่อนนอนแกก็สวดมนต์ทุกคืน เมื่อตัวแกไม่สามารถลุกขึ้นได้เมื่อไม่มีคนช่วยแกก็นอนสวดมนต์พอนานวันเข้าก็มีเหตุเหลือเชื่อ เมื่อแกขยับแขนขยับขายันกายลุกขึ้นได้เองเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแก่เพื่อนบ้านยิ่งนัก นอกจากแกจะลุกนั่งได้แล้วแกยังถัดก้นไปห้องน้ำขึ้นลงบ้านได้เองอย่างคล่องแคล่วเจ้าเอรู้ข่าวว่าลุงแหยมพอที่จะไปไหนมาไหนได้ก็เลยมาเยี่ยม ลุงแหยมบอกว่าแกไหว้พระสวดมนต์ทุกวันข้าวปลาอาหารก็ได้จากเพื่อนบ้านนำมาจากวัดมาแบ่งปันให้กิน ก็เลยมีความคิดถึงเรื่องบาปเรื่องกรรม แกตั้งใจไว้ว่าถ้าหายป่วยกลับไปเดินได้เหมือนเก่าแกจะบวชตลอดชีวิต ไอเอ๋ได้ยินลุงแหยมพูดอย่างนั้นก็กลับไปคิดถ้าลุงแหยมหายจริงได้บวชจริงมันก็จะบวชสักหนึ่งพรรษา ว่าแล้วมันก็เข้าไปในพระอุโบสถจุดธูปเทียนบนบานหลวงพ่ออีกแรงหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าแรงอธิษฐานของเอ๋ทำให้ลุงแหยมแกกลับมาเดินได้จริงๆไม่ต้องบอกก็ได้ว่าตอนนี้ทั้งลุงแหยมและเอ๋ต่างก็เตรียมตัวบวชกันแล้ว ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็โมทนาสาธุในผลบุญกันทั่วหน้า และสำหรับประสบการณ์กรรมเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าตีนผี ชาญมีอาชีพขับรถสิบล้อให้กับบริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่ง ดังนั้นเมื่อมีรายการส่งสินค้าที่ไหนชาญจะต้องขับไปส่งสินค้าตามใบสั่ง ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้กลางอีสานเขาก็ไปมาทั่วแล้ว วันหนึ่งเขาเดินทางไปส่งสินค้าที่เชียงใหม่หลังจากเอาสินค้าลงจนหมดแล้วก็วิ่งรถเปล่ากลับกรุงเทพตอนกลางคืนประมาณสี่ทุ่มบนท้องถนนถูกปกคลุมไปด้วยความมืดและเงียบสงัด นานๆจึงจะมีรถวิ่งสวนทางมาสักคันหนึ่งพอชาญขับรถเข้าเขตจังหวัดลำปางขณะกำลังจะเข้าโค้งแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งเข้าใจว่าคงจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นออกมาหาปลาใกล้ๆกับคูน้ำที่ทอดยาวไปตามแนวถนน ชายคนดังกล่าวเดินข้ามถนนตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิดเกินกว่าที่ชาญจะเหยียบเบรกได้ทันรถของเขาพุ่งชนร่างของชายคนนั้นอย่างจัง ชาญจอดรถเลยที่เกิดเหตุมานิดหน่อยแล้วมองกระจกจากข้างตัวรถก็เห็นชายคนนั้นนอนฟุบแน่นิ่งอยู่ข้างทางคาดว่าคงจะยังไม่ตายทันที แต่แล้วไม่รู้ผีตนใดมาเข้าสิงใจให้ถอยรถกลับไปทับร่างของชายคนนั้นอีก จนแน่ใจว่าตายสนิทดีแล้ว เขาก็รีบขับรถออกไปจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็วสองเดือนผ่านไปชาญยังคงใช้ชีวิตตามปกติ จนเขาลืมเรื่องราวที่เคยทำเอาไว้จนสิ้น วันหนึ่งขณะที่ขับรถไปส่งสินค้ายังจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้เมื่อถึงจังหวัดสงขลาภรรยาของเขาก็โทรเข้ามือถือ พี่แย่แล้วล่ะพี่ อะไรเกิดอะไรขึ้นหรอชาญถามเสียงสั่น ลูกลูกเราลูกเราจะพี่ ว่ายังไงลูกเราเป็นอะไร ลูกเราถูกรถปิกอัพชนตาย หาว่าไงนะ ชาญแทบไม่เชื่อหูตัวเอง แล้วภรรยาของเขาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ลูกกำลังจะเดินไปโรงเรียนมีรถคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูงและก็เฉี่ยวลูกของเราจนล้มลงหัวฟาดพื้น มันคงเห็นว่าลูกของเรายังไม่ตายสนิทก็เลยถอยรถกลับมาทับลูกเราอีกครั้งจนแน่ใจว่าตายแล้วมันก็เลยขับหนีไป พอได้ฟังภรรยาเล่าจบชาญถึงกับอ้าปากค้างโทรศัพท์ร่วงหลุดจากมือเขานึกไปถึงเรื่องราวที่เขาเคยทำเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านั้น โอ๋หนอนี่เวรกรรมมันตามมาสนองเราเข้าแล้วหรือแต่ทำไมมันต้องมาเกิดกับลูกของเราด้วย ชาญได้แต่คิดในใจอยู่คนเดียว